สวัสดีค่ะ เรามาคำนวณค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์กันนะคะ เริ่มได้ค่ะ มาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ คำนวณค่าเสื่อม เราเอาเป็นของเดือนเก้านะคะ ถึงเดือนเก้าค่ะ กดปุ่มร้องขอ ตรงมือมุมขวา ตรงนี้ก็ต้องรอสักครู่นะคะ เรียบร้อยค่ะ กากบาทออกค่ะ มาที่รายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อม ดูงบตั้งแต่เราดูเดือนเก้านะคะ ประเภท Export File สามารถใช้เป็น พี ดี เอฟ หรือ Excel ได้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มร้องขอค่ะ Yes รอสักครู่นะคะ เราจะได้เป็นหน้ารายงานมาค่ะ ตกลงค่ะ สำหรับหน้ารายงานค่าเสื่อมราคาของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ